สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ truthbet นะครับ คาสิโนของ truthbet นะครับ เป็นคาสิโนที่เสถียรที่สุดแล้วครับสำหรับผมตอนนี้ มาครับ วันนี้วันที่ 22 ธันวาคมครับ เวลา 4:45 น.นะครับ ซ้ายมือของเราครับ เป็นหน้าเว็บ ZBEX นะครับ หรือว่า ZBEX นะครับ ออกเสียงได้ 2 แบบนะครับ ผู้ใช้คนไหนนะครับ ยังไม่มีบัญชีใหม่ครับ เปิดบัญชีตรงนี้เลยครับ ชื่อผู้แนะนำต้องเป็นชื่อนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะเข้าใช้งานสูตรและบอทของเราได้นะครับผม มาโอเคครับ กดเข้าสู่ระบบเลย เหมือนเดิมครับ ก็จะมีบอทรูเล็ตบอทบาคาร่าบอทเสือมังกรนะครับ ขวามือนะครับ เป็นภาพเสือมังกรนะครับ เป็นเกมเสือมังกร ผมจะมาแนะนำเป็นสูตรเสือมังกรครับวันนี้ แบบกดสวนนะครับ ผมจะกดสวนสูตรให้ดูครับวันนี้ ผมเลือกเล่นห้องเลยครับ DT 101นะครับ มาตาแรก ผมยังไม่เล่นนะครับ ตรงนี้เป็นสถิตินะครับ สังเกตได้เลยครับ สูตรให้เรามาถูกมากกว่านะครับ เพราะว่าสีเขียวเยอะกว่าสีแดงนะครับ ตอนนี้ มาตาแรก โอเค โอ้โห สูตรให้เข้านะครับ ตานี้ มาผมเริ่มตานี้เลย ผมมาได้ทุน 28,524 บาทนะครับ ผมจะกดตาละพันเลยครับ เป็นกราฟนะครับ สีเขียวนะครับ ถูก1ครับ สีแดงผิด3นะครับผม สูตรให้มาที่ดากอนนะครับ ผมจะกดไทเกอร์ไปที่ 1,000 บาทเลย โอเค ไทเกอร์ 10 ครับ ดากอน 7ไม้แรกบวกไปครับ 1,000 บาทครับ เห็นไหมครับ กดสวนนะครับ กดสวนก็เข้าเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะกดตามสูตรตลอดนะครับ ตาที่2ให้ไปที่ดากอนนะครับ ให้มาที่ดากอน ผมก็จะไปที่ไทเกอร์นะครับ ไปที่ไทเกอร์อีก 1,000 บาทครับ 2,000 ดีกว่าครับ ทบไปเลยครับผมจะแทงแบบทบดีกว่า แบบนี้ดีกว่า มาลุ้นกันเลย โอเคครับ 13 ครับ โอ้เหลือๆครับ มาอีกแล้วครับ 2,000 บาทครับผม บวกมาตอนนี้ 3,000 แล้วนะครับ สูตรให้ไปที่ดากอนครับ ผมก็จะไปที่ไทเกอร์เหมือนเดิมครับ ตานี้ อุ้ย ยังไม่เปลี่ยนครับตอนนี้ สงสัยกำลังเปลี่ยน dealer นะ ขออภัยทีครับ โอเคครับ รอสักครู่นะ เมื่อกี้ผมนึกว่าสูตรให้มาแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนไพ่นะครับ มาครับผม โอเค เริ่มเลยครับ ให้มาที่ tiger ครับ ผมจะไปที่ dragon เหมือนเดิมครับ ย้ำมาเลยครับ ตอนนี้ 3,000 บาทครับ เอากำไรที่ได้มาจาก 2 ตาเมื่อกี้นะครับ เอามาเล่นเลยครับ 3,000 บาท ถ้าได้เนี่ยผมพอเลยนะ ถ้าได้นะ ถ้าไม่ได้ผมไปต่อเหมือนกันครับ เพราะว่ากำไรมาเล่นครับ ไม่ได้เสียหายอะไรครับผม ตอนนี้ผมเสียวๆอยู่นะ เฉียเอ้ย 6 แต้ม โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ กำไรมาเล่นครับ เสียไปครับ 3,000 บาท เท่าทุนอยู่ครับ มา ตอนนี้ผมจะลงแบบ 3,000 บาทเลยนะครับ โอเค ให้ไปที่ tiger ผมจะไป dragon ครับ 3,000 บาทครับ ถ้าได้ตานี้ผมพอเลยนะ ผมกดสวนบอทนะครับ ตอนนี้ กดสวนสูตร สูตรให้มาที่ tiger ผมไปที่ dragon กดสวนกันเลย มาวัดกันเลย อู้ 11 แต้ม อ้าว 13 ครับผม โอเค กินไปครับ ได้กำไรมาแล้วครับ 3,000 บาทครับ เห็นไหม แค่นี้ก็ได้กำไรมานะครับ 3,000 บาท กดสวนก็บวกได้เหมือนกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจสูตรและบอทแบบนี้นะครับ แอดไลน์มาเลยครับผมที่เซียนบอทนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ